ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้ำอ้อยพากินพาเลาะ Eat and Travel จ้าทุกคน แผนที่ค่ะ ฟาร์มแกะพัทยา ทุกคน เดินเลยค่ะตามอัธยาศัย มามี่จะพาไปดู
แม่เราอยู่ไหนนะ
ฟาร์มแกะพัทยา ตอบ
แม่หนูมีเรื่องจะเล่านะ
เรื่องอะไรคะ
โคตรพีกอะเดี๋ยวเราเล่า แม่เรียกแม่มานี่หน่อยได้ไหม
วันนั้นเขายังสร้างไม่เสร็จเลยค่ะ
ยู
สองตัวกำลังน่ารักค่ะ ค่าเข้าคนละ100 บาทค่ะวันธรรมดาถ้าวันหยุด120เราจะพาทุกคนไปหาน้องหมา ทุกคนค่ะน้องน่ารักนะคะมาไปดูใกล้ๆสิค่ะ น้องแกะ หนูน่ารัก อันนี้คือแกะค่ะลูกค่ะ คนอย่างนี้คือแกะค่ะ ว้าว แกะค่ะแบบนี้ แกะไม่ใช่แพะลูก น้องหิว เราต้องไปซื้อต้องถามคุณนะ จะไปบ้านไหม กลับบ้านไหมคะ
แม่ ก็แล้วแบบ
อาทานค่ะ
ลูกใจเย็นนะ แม่ แม่หนู
เป็นยังไงคะ เป็นยังไง อาการเป็นยังไง บอกแบบนี้สิ
นะ ถ่ายรูปกันนะ อันนี้โนเจอเพื่อนตัวเอง อีกตัวหนึ่งมา ครบสามตัว เออ เข้าไปหนึ่งสอง
อ่ะเฉยเฉยอ่ะเฉยเฉย
สวยเดี๋ยวมา
อ่ะเฉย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 
แม่
ให้น้องเลยลูกให้น้อง น้องกำลังเข้าได้ค่ะ
ฮัลโหล
วันนั้นพี่ซินดี้แสดงว่าน้อยกว่าเดิม
เฮ้ย
วันนั้นพี่ซินดี้ชอบ อย่าใกล้กัน อย่าใกล้กัน อย่าใกล้กัน
เหยียบหัวกันแล้ว
น้องน่ารัก แสดงว่าวันนี้น้อยกว่าวันนั้นหรอก วันนั้นเยอะอ่ะให้น้องสีอิ่มเหรอล่ะคุณดูตัวสีน้ำตาลน่ะน่ารัก
หม่องนี้ก็สิเป็นฟาร์มวัวนมค่ะพี่น้อง ฝั่งทางพุ้นก็สิเป็นควายดอน แล้วก็ควายปกติเฮานี่ล่ะค่ะ ก็สิมีคอกม้าค่ะพี่น้อง คอกงัวค่ะ คอกใหญ่อยู่เด้ ก็สิมีฮ่มให้เนาะค่ะ บรรยากาศก็สิมีต้นไม้ หม่องแดดแหน่ หม่องฮ้อนแหน่เนาะค่ะ ย่างเลาะชมสวนค่ะพี่น้อง ข้างคอกกระต่าย แอบดูลูกสาวให้อาหารกระต่ายค่ะทุกคน อยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ นาง แต่นางโตแล้วนะนะ <laughs> นางให้อาหาร มักคักค่ะพี่น้อง กระต่ายอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงเด้อค่ะ แล้วก็ย่างเลาะมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะพี่น้อง สะพานข้ามแม่น้ำ ฝั่งนู้นก็สิเป็นแบบคล้ายๆ ว่าเมืองหิมะเด้อ เมืองหนาวค่ะ เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง หาหม่องเที่ยวไปเนาะค่ะ แต่ว่าแดดบ่าย 3 โมงครึ่งค่ะพี่น้อง ก็สิฮ้อนแหน่อยู่เด้ แต่น้องอ้อยก็อยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศค่ะ มีห้องน้ำ แล้วก็มีย่างเลาะไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง ย่างเข้ามาหม่องบ้านการ์ตูนค่ะพี่น้อง โอ้ย งาม ประทับใจ เพิ่นเฮ็ดใหม่ค่ะ ข้อยบ่ได้มาเกือบประมาณ 10 ปีแล้วเด้ ตอนนั้นที่มากับหลานสาวบ่ได้เข้ามาหม่องนี้ค่ะพี่น้อง กลับเลย แต่ว่าแนะนำให้ไปยามอันนี้เนาะค่ะ ยามเช้า ก่อน 10 โมง แล้วก็ประมาณจากบ่าย 2 ฮอด 4-5 โมงแลงเด้อค่ะ จั่งสิบ่ฮ้อน แต่ว่าก็มีต้นไม้อยู่ค่ะ อากาศร่มรื่นอยู่ค่ะ เดินไปเดินมาก็สนุกค่ะพี่น้อง นึกถึงตอนเฮาเป็นเด็กน้อยเลยเนาะ แต่เด็กๆ ชอบมากเลยเด้ค่ะ ว้าว เราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะทุกคน น้อยชอบวิวนี้มาก เข้าไปข้างในก็จะมีมุมถ่ายรูปสวยๆ ค่ะ ภาพวาดเหมือนแฮงค่ะพี่น้อง สลับกันถ่ายรูปเนาะจ้ะ เพราะว่าก็ไม่ได้กว้างเท่าไหร่ แต่ก็สวยมากค่ะ ตรงนี้สิเป็นทางเข้าค่ะ น้องอ้อยเข้าจากฝั่งข้างหลังเนาะค่ะทุกคน ฟาร์มแกะพัทยา เป็นแหล่งที่เที่ยวสวยๆ ค่ะพี่น้อง พาลูกๆ พาครอบครัวมาเที่ยวเด้อจ้า ผู้ใดมักคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วสวัสดีจ้า บ๊ายบาย